สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศเฮ็ดไร่อยู่สวนยางค่ะพี่น้องมื้อนี้มี ลูกสาวหล้า น้าการ์ตูนมาเก็บซอย สามแฮงค่ะมื้อนี้ พ่อใหญ่แหน่ แม่แหน่ ปกติเก็บสองตายายเนาะมื้อนี้คือสิแล้วไวอยู่ดอกสามแฮงเก็บซอยกัน เป็นงานที่บ่ได้เลือกจ้ะพี่น้อง เลือกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ในงานเฮ็ดส่ำนี้ก็เอาละเฮ็ดส่ำนี้ละสู้ไปจ้ะพี่น้อง แม่ก็เป็นคนเข็น ยู้ พ่อกับลูกก็เก็บใส่ คุใส่ถังมาเทใส่ เก็บแต่เช้าๆครึ่งค่อนมื้อกว่าสิแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงาน กว่าสิได้เงินแต่ละบาทเนาะ เต็มล้ออยู่แล้วก็มายัดใส่ถุงใส่กระสอบจ้ะพี่น้อง ยัดก็ยัดซอยกันนี่ล่ะ เก็บแล้วก็สิไป งมเอาปลาน้ำแห้งก่อนจ้ะพี่น้องไปกินแลงจ้ะพี่น้องจ๋า
สร้าง น้ำตก
ปลาชะดือ
พากันคั่นขี้ตม
สิเหลือตัวปลา
มันเข้าหูเบิดแล้ว
อืม อืม
ปลาที่ทอ
นี่นี่นี่
บ่อยากเปื้อนนี่หลีบ่ เอาบ่ได้เด้อปลานี่
นี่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 ปลานี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ นี่
ไปใส่เบิดปลา
โอ้ จับคอได้จับคอได้น้ำมันบ่ใส่เฮ็ดหยังน้ำมันเต้น
โอ้
ได้ปลาพอหรือไม่ได้ปลาเข็งปะ
อยู่ในหูแหละมันเข้าหูบ่แล้วปลาเข็งนั่น
โอ้โหสาย
ตอนมันมีน้ำหลายๆ
หอยเอาไหม
ไม่เอา
โอ้
หูอยู่ข้างตีนพ่อนั่นเนาะ
กูได้เอาอยู่ปะ
ว่าสิบ่ยำ
กบน้อย
ลงซะดอก สิเลิกกบ
ไม่ได้กบน้อย
บ่เด้โตหนึ่งใหญ่เติบเด้
นี่นะ
แต่มันหาบ่เห็น
เอา
กุ้งก็หลายเด้พุ่นน่ะ